ใครที่ชอบจั่วเนี่ยมาสีนี้ไม่มีผิดหวังครับทุกคนความสามารถคือทำลายการ์ดทุกใบในสนามนะครับ จากนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามี hand เนี่ยสามใบหรือน้อยกว่านะครับได้จั่วการ์ดหนึ่งใบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Eidolon นะครับ ซึ่งเป็นสีฟ้า บอกเลยว่าใครที่ชอบฟาร์ม ใครที่ชอบจั่วเยอะๆเนี่ย คุณมาหาสีนี้ได้เลยครับทุกคนอ่าโอเคครับก็กล่องยังเป็นทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันเป็น Starter Deck ชุดแรกที่ออกมาพร้อมกัน ห้า สีนะครับสำหรับ Eidolon เนาะก็แกะเลยแล้วกันนะครับ จะได้ดูความสามารถกันเนาะแกะออกมาเรียบร้อยนะครับหนึ่งกล่องพร้อมเล่นอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเขาจะให้การ์ดทุกใบเนี่ยมาอย่างละสี่แบบยกเว้นฮีโร่กับอัลติมานะครับที่เขาจะให้มาแบบละหนึ่งใบเนาะซึ่งฮีโร่ในกล่องนี้เนี่ยเขาก็จะให้มาสองใบอีกเช่นเคยนะครับ นี่เลยก็จะเป็นเฮเรนกับเครนเดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งของเออเฮเรนก่อนแล้วกันนะครับอ่ะเฮเรนเนี่ยเขามีความสามารถที่เขาบอกว่าจ่าย cost หนึ่งนะครับแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบแล้วก็สร้างความเสียหายหนึ่งหน่วยใส่ฮีโร่ศัตรูหรือว่า unit ศัตรูได้หนึ่งใบนะครับนี่เลยบอกเลยว่าใครที่ชอบจั่วเนี่ยมาสีนี้ไม่มีผิดหวังครับทุกคน แล้วก็อัลติมาหรือว่าท่าไม้ตายของเขานะครับมีจ่าย cost สามเนาะเขาบอกว่าไอตัว acquire หรือว่าเงื่อนไขที่ทำให้อัลติมาเนี่ยมันเด้งขึ้นมือเรานะครับก็คือเราต้องมี เอช พี ไม่เกิน สิบสอง นะครับแล้วก็ unleash ความสามารถก็คือจนถึง start phase เนี่ยถัดไปของเรานะครับศัตรูไม่สามารถโจมตีสั่ง unit โจมตี และนำ unit ลงสนามได้ เรียกว่าเยือกแข็งไว้เลยทีเดียวนะครับอ่านะครับผมนี่คือเฮเรนนะครับ แล้วก็ฝั่งของนุ้งเคนของเรานะครับอ่า cost เนี่ยจ่ายหนึ่งนะครับ แล้วก็ทุกคนนะจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ จากนั้นเนี่ยสามแล้วก็ลบนะครับ hand เนาะก็คือมันมันเป็นตัวย่อประมาณว่าถ้าเกิดเรามีการ์ดบนมือไม่เกินสามใบนะครับไอ้สามแล้วก็มีเครื่องหมายลบหรือว่าขีดเนี่ยอยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ แล้วก็อัลติมาหรือว่าท่าไม้ตายของเขานะครับ เงื่อนไขที่ทำให้ขึ้นมือ acquire เนี่ยคือเราไม่มีการ์ดบนมือนะครับความสามารถคือทำลายการ์ดทุกใบในสนามนะครับ จากนั้นเนี่ยจั่วการ์ดหนึ่งใบนะนี่แหละ ความสามารถ action สุดแสนจะรุนแรงนะครับอ่ะนี่เลยแล้วก็มีอย่าลืมจ่ายค่า cost สามด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้คือตัวฮีโร่กับอัลติมาในกล่องนี้นะครับก็จะน่าเห็นแบบการเล่นคร่าวๆนะคือแบบว่ามีการจั่วแล้วก็ action ที่แบบโคตรจะรุนแรงเลยนะ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยกับอย่างเช่นไอตัวอัลติมาเนี่ยคือไม่มีการ์ดบนมือนะครับเรียกว่าจวนตัวกดระเบิดตู้มไปเลยนะ เดี๋ยวเราดูความสามารถของการ์ดในกล่องนี้บ้างดีกว่านะครับอ่ะเริ่มของทางฝั่งเฮเรนจริงๆจะพูดเป็นฝั่งเฮเรนแต่ว่าความจริงก็คือมันเล่นด้วยกันได้แหละครับ แล้วก็อย่าลืมว่ามันผสมสีตามฮีโร่เนาะมันสามารถเอาอันนี้ไปเสริมในกล่องอื่นๆได้อีกนะครับผมตามแต่จินตนาการของทุกท่านเลยนะอ่ะใบนี้นะครับ cost สามเนาะเขาบอกว่าอ่า cost สามนะครับแล้วก็ attack เมื่อจบการต่อสู้ของไอ้เมื่อจบการโจมตีนี้เนี่ยสร้างความเสียหายสองหน่วยใส่ unit ศัตรูทุกใบนะครับ ทุกใบเรียกว่ายิงกันเป็นหย่อมๆนะครับ สร้างความเสียหายสองเนี่ยก็คือบาง deck นี่ตัวที่มี เอช พี สองนี่ก็คือแบบโอ้โหวางแบบเคลียร์บอร์ดเลยนะอ่ะแต่แต่ก็แรงแต่ว่าก็ cost ก็แพงอยู่สามนะครับ อ่ะสี่ใบนะครับ แล้วก็ นี่เลย อันนี้ครับคอสามเช่นกันนะครับ Attack รุนแรงถึงเจ็ดเนาะแล้วก็ Attack Hero Success เนี่ยทำลายการ์ดไม่เกินหนึ่งใบบนสนามนะครับผมก็คือถ้าเกิดตีสำถ้าเกิดว่ามันใช้การ์ดไม่สำเร็จนะครับโจมตีสำเร็จอะอะไรพวกเนี้ย จะได้ทำลายการ์ดไม่เกินหนึ่งใบนะครับ ให้มาสี่ใบเช่นกันเนาะก็จริงๆก็ให้สี่ทุกใบอยู่แล้วนะครับ อันนี้ครับ ข้อสอง Attack Fail นะถ้าเกิดว่ามันใช้การเป็นตีไม่สำเร็จหรือฝ่ายเนี่ยเขาการ์ดได้นะครับก็คือ จั่วการ์ดหนึ่งใบเนาะ Attack Fail คืออะไรก็จะอธิบายตรงนี้นะครับนี่เลยชุดแรกๆเขาจะเขียนอย่างนี้แหละบอกว่าเมื่อการ์ดตัวนี้โจมตีแล้วไม่สามารถสร้างความเสียหายได้คืออีกฝ่ายเขาการ์ดสำเร็จอะไรประมาณนั้นนะครับอาจจะตีไปหกอีกฝ่ายการ์ดมาหกอะไรเงี้ยอ่ะ กันได้แต่ว่า fail ไม่เป็นไรได้ได้จั่วหนึ่งใบนะครับแต่ก็แต่ก็แรงอยู่นะถือว่า เป็น deck ที่ค่อนข้างรุนแรงเลยแหละ deck เนี้ยนะ อ่ะอันนี้เป็น action นะครับ เอ่อ guard success นอกใน turn นี้นะครับการโจมตีครั้งต่อไปของของศัตรู attack ลบสองนะครับก็คือตัวนี้ถ้าเกิดป้องกันสำเร็จปุ๊บเนี่ยการโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยของศัตรู attack จะลบสองเลยเนาะ นี่เลยอันนี้เป็นถึง unit กันบ้างแล้วนะ อันนี้นี่เลย อ่า static นะครับอันนี้ก็คือมันจะบอกว่า unit นี้ไม่สามารถโจมตีได้เนาะ enter นะครับเขาบอกว่านำ attack หนึ่งใบเนี่ยจาก drop ของเรากลับขึ้นมือนะครับ enter ก็คือเมื่อการนี้ลงสนามนั่นแหละนะครับ เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งครั้งต่อ turn นะครับทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะครับฟื้นฟูหนึ่ง หนึ่งอ่าหนึ่งเอเธอร์หรือว่าหนึ่งหรือว่าจะเรียกว่าเป็นไอหนึ่งไอหนึ่งพลังงานของเราก็ได้นะครับเออนะไม่ต้องเรียกต้องเรียกว่าเอเธอร์แหละเพราะเดี๋ยว เออพลังงานก็ได้เพราะว่าไอ้ตรงที่ใช้เขาเรียกว่าเป็น resource เป็นทรัพยากรเนาะเออเรียกว่าพลังงานก็ได้อาจจะได้เข้าใจง่ายๆก็คือไอ้ที่เราจ่าย cost กันนั่นแหละเอาพูดง่ายๆนะครับ อ่านี่เป็นแบบ เป็น static อีกแล้วนะครับผมเขาบอกว่า unit นี้ไม่สามารถโจมตีได้นะครับก็คือลงไว้เพื่อใช้ความสามารถพวกนี้แหละอย่างนี้คือครั้งต่อ turn ก็คือทิ้งการ์ดหนึ่งใบเนาะป้องกันด้วยสอง defense นะครับแล้วก็เป็นความสามารถที่เป็น quick ด้วยนะอันนี้นะ อ่ะ ก็มีสี่ใบนะครับอ่านี่คือฝั่งของเฮเรนหมดแล้วนะต่อไปจะเป็น ฝั่งของเคนกันบ้างนะครับ เปิดด้วย action อันนี้เลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดมือเราเนี่ยถ้าเกิดเอ่อใบเนมการ์ดนี้นะครับถ้าเกิดมีสี่มือสี่ใบหรือมากกว่าเนี่ยผู้โจมตีจะสูญเสียสอง เอช พี เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามี hand เนี่ยสามใบหรือน้อยกว่านะครับได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับเมื่อเราการ์ดนะครับอ่ะ สี่ใบครับ action อันนี้ก็คือ การ์ดนะครับจั่วการ์ดสองใบก็คือแบบแค่การ์ดก็คือได้จั่วสองเลยนะอ่ะไม่ต้องแบบการ์ดซักทรง success อะไรนะก็คือการ์ดก็จั่วเลย อันนี้จะ attack หรือจะการ์ดก็ได้นะครับจ่าย cost สองเนาะ attack defense บวกหนึ่งตามจำนวนการ์ดบนมือของเรานะครับอ่า ไอ้ไม่บวกสอง attack defense บวกหนึ่งจำนวนการ์ดบนมือของเรานะครับ Attack กับไม่ก็หรือการ์ดก็ได้นะ ถ้าเกิดมือเรามีสี่ใบเนี่ย ฟื้นฟูหนึ่งพลังงานนะครับ นี่เลย อันนี้เป็น unit นะครับ โอ้จ่ายตั้งสี่อันเนี่ย แต่ว่าก็รุนแรงอยู่นะ unit ใน Attack บวกหนึ่งตามจำนวนโปโตแมกนาใน drop ของเรานะครับ โปโตแมกนาคือ <laughs> ตัวมันเองนี่แหละ ก็คือบวก Attack หนึ่งตามตัวมันใน drop นะครับ ซึ่ง deck นี้มันมีการ์ดแบบว่าความสามารถทิ้งมงทิ้งมืออยู่แล้วนะ เราอาจจะแบบว่า เฮ้ย ทิ้งมือเพื่ออะไร แล้วก็เกมนี้อย่าลืมว่ามันมีกฎเกี่ยวกับ hand max ก็คือแบบว่าตอนจบ turn ไม่ต้องทิ้งการ์ดบนมือด้วยก็ใช้ช่วงนั้นทิ้งทิ้งไปก็ได้นะครับ เออนะ อันนี้เป็น unit ครับ คือ Attack Hero Success เนี่ย ถ้าเกิดตีสำเร็จนะครับ จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ อ่ะ แล้วก็น้อง Android ของเรานะ ถือว่าเป็นทุกสีนะครับ ก็คือได้มาทุกกล่องนะครับ อย่างละสองใบนะครับ ก็แบบว่าใส่ได้ทุกสีเลยนะ ให้มาสองใบเช่นกันนะสำหรับกล่องนี้นะครับ อ่ะ ก็จบแล้วครับสำหรับกล่องสีฟ้านะ ก็คิดว่าอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับคนที่สนใจก็ได้นะ เพราะว่าฝั่งการจั่วที่แบบว่ารุนแรงมากๆนะครับ จั่วกันแบบเยอะใครชอบฟาร์มฟาร์มทรัพยากรทรัพยากรเนี่ยกล่องนี้แนะนำนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนี้ก็คือใครที่แบบว่าเฮ้ยฟาร์มฟาร์มมาแล้วแบบตู้มชุดใหญ่เนี่ยจัดแบบจัดเต็มเนี่ย ชุดนี้ก็มีเขาเรียกว่ามีท่า action ที่รุนแรงเช่นกันนะครับ แต่ก็แลกมาด้วย cost ที่ค่อนข้างสูงประมาณหนึ่งเนาะแต่ว่าก็มีการ์ดฟาร์มแล้วก็การ์ดบนพลังงานให้เราเห็นนะครับ ในชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจนะสำหรับไอโดลอนสีฟ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็สีอื่นเนี่ยก็มีรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะวางจำหน่ายแล้วด้วยนะตามร้านค้าทั่วไปนะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับ อย่าลืมว่าซื้อไปหนึ่งกล่องเนี่ยสามารถเล่นได้เลย หรือว่าจะซื้อไปสักสองกล่องเนี่ยเพื่อเอามาผสมสีกันก็ได้เช่นกัน แต่ว่าอันนี้เขายืนยันมาว่าเฮ้ยหนึ่งกล่องก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ เพราะว่าของมันครบอย่างละสี่ใบนั่นเองนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ฝากไลค์ฝาก subscribe ให้ Mewtation ด้วยนะ บ๊ายบายครับ